เปิดโผหุ้นที่ได้รับประโยชน์ทั้งผลดีและผลเสียหลังจากที่วัคซีนโควิดพร้อมใช้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้นะคะทุกท่านก็อยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้ค่ะ และข่าวหุ้นที่เราเลือกมาแต่ละวันเนี่ยบอกได้เลยว่าต้องเกาะกระแสกันนิดนึง เช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูกับข่าวนี้ค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสร้อนแรงมากๆเลย นั่นก็คือการที่มีวัคซีน covid-19 พร้อมใช้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นข่าววันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดโผหุ้นที่ได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลดีและผลเสียนะคะ จากการที่มีวัคซีนของโควิดที่พร้อมใช้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเป็นการวิเคราะห์นะคะ ผ่านบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ เขาก็เปิดเผยผ่านบทวิเคราะห์รายวันว่าหลังจากที่ Pfizer Inc. นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยาที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาเนี่ย แล้วก็ BioNTech ซึ่งเป็นบริษัทยาของเยอรมนี เขามีการแถลงการออกมานะคะว่าเจ้าวัคซีนต้านไวรัส covid-19 เนี่ย ซึ่งบริษัทไฟเซอร์และก็ BioNTech เนี่ยมีการพัฒนาร่วมกัน เรียกได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมากกว่า 90% แน่นอน พร้อมป้องกันแล้วก็จะมีการผลิตวัคซีนตัวนี้ออกมา 50 ล้านโดสภายในปีนี้ เรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับประชากรนะคะ ราวๆ 25 ล้านคน และอีก 1.3 พันล้านโดสในปีหน้านั่นเอง สำหรับข่าวที่ออกมาข่าวนี้นะคะ วัคซีนรอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมาก แล้วก็ใช้ได้เร็วภายในสิ้นปีนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งเรียกว่าเร็วกว่าวัคซีนอื่นๆที่จะเริ่มใช้หลังภายในกลางปีหน้า เพราะว่าเขา confirm นะคะมาว่าประสิทธิภาพเนี่ยมากกว่า 90% ทำให้ มีผลกระทบต่อการประเมิน SET Index ต่างๆนะคะว่าอาจจะเกิด sector rotation โดยเรานะคะคาดการณ์ว่าจะมีการ rotation ไปยัง sector ต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1 นะคะในกลุ่มของ หุ้นท่องเที่ยวนั่นก็คือ Tourism 2 Energy 3 กลุ่มของแบงก์ 4 กลุ่มของ Transportation นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือกลุ่มของ Healthcare นั่นเอง ซึ่งเป็นหลักใหญ่ๆ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ หุ้นกลุ่มที่จะมีการออกจาก Sector Rotation เนี่ย ก็คือในกลุ่มของ Personal Product Agri Business Electronic นะคะ แล้วก็ Commerce นั่นเอง ซึ่งเราก็จะมาจัดกลุ่มนะคะ ในส่วนของกลุ่มหุ้นที่เราคาดการณ์ว่า outperform set เนี่ย จะคืบหน้าจากในกรณีของวัคซีน covid-19 นะคะ ก็จะได้แก่ Tourism เนี่ย จะเป็นในหุ้น Mint Energy เนี่ย ก็จะได้แก่ PTTEP หุ้นแบงค์เนี่ย ก็จะได้แก่หุ้น BBL KBank ส่วนในกลุ่มของ Transportation นะคะ ก็จะได้แก่ AOT AAV แล้วก็ Healthcare เนี่ย มาแน่ๆเลยก็คือ BDMS BH นั่นเองนะคะ ส่วนในกลุ่มของหุ้นที่คาดว่า underperform set เนี่ย จากกรณีของการที่มีวัคซีน covid-19 นะคะ ในกลุ่มของ Personal Product นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับหุ้น STGT Agri Business นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหุ้น STA Electronics นะคะ ก็จะเป็นหุ้น Delta แล้วก็ Commerce นะคะ ก็จะเป็นหุ้น Mega นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเขาก็ได้มีการให้เหตุผลต่างๆไว้ดังนี้นะคะ ในส่วนของหุ้นมิ้นนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าคาดการณ์ของนักท่องเที่ยวเนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะกลับมาเดินทางท่องเที่ยวได้เป็นปกติจากกรณีนี้ ซึ่งจะส่งผลให้รายได้ธุรกิจโรงแรมเนี่ยกลับมาเติบโตได้ดี โดยคาดการณ์ว่ามิ้นเนี่ยจะเห็นแรงซื้อกลับมามากที่สุด เพราะคาดการณ์ว่าวัคซีนโควิดจะเริ่มใช้ได้ที่อเมริกายุโรปเป็นอันดับแรกก่อน โดยมิ้นนะคะก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดในสัดส่วนของโรงแรมที่ยุโรปนั่นเอง ถัดมานะคะ หุ้น PTTEP นะคะ เหตุผลก็คือว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะกลับมาขยายตัวได้อีกครั้ง รวมถึงส่งผลบวกต่อดีมานด์แล้วก็ราคาน้ำมันที่จะปรับตัวขึ้นนั่นเอง โดยเราประเมินแนวโน้มดังกล่าวว่านะคะ จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น upstream ในอุตสาหกรรมพลังงานที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเลย นั่นก็คือเจ้าหุ้นตัวนี้ ถัดมาเป็นในส่วนของหุ้นแบงค์นะคะ ก็คือจะได้แก่ BBL KBank นะคะ เนื่องจากคาดการณ์ของกลุ่มธนาคารนี้นะคะ จะได้ประโยชน์จากการที่เศรษฐกิจกลับมาเติบโต ในขณะที่ valuation เนี่ยลงมาเทรดในระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นั่นเอง ถัดมานะคะเป็นกลุ่มของ AOT แล้วก็ AAV นะคะ หุ้น 2 ตัวนี้ที่อยู่ในกลุ่มของ Transportation นะคะ ก็คือเหตุผลเนี่ยเนื่องจากว่าได้ผลบวกแนวโน้มการท่องเที่ยวที่กลับมาฟื้นตัวนั่นเอง ก็สามารถเรียกได้ว่าเปิดน่านฟ้าได้เอ่ยอะไรเอ่ยส่งผลให้จำนวนของเที่ยวบินเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นตามขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากที่มีการเปิดน่านฟ้าได้มีเที่ยวบินเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าผู้โดยสารเนี่ยก็จะกลับมาเดินทาง แล้วก็ในส่วนของตัวธุรกิจนี้เนี่ยก็จะเติบโตชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง และกลุ่มสุดท้ายนะคะที่บริษัทหลักทรัพย์เขามองว่ากลุ่มนี้เนี่ยมาแน่นั่นก็คือกลุ่มของ Healthcare ได้แก่ BH BDMS นะคะ ตัวนี้เนี่ยเพราะว่ากิจ Healthcare 2 ตัวนี้นะคะ ได้ประโยชน์จากการที่ผู้ป่วยต่างชาติจะกลับมาใช้บริการ ก็เรียกได้ว่าหากมี วัคซีนโควิดเกิดขึ้นนะคะ การกลับมาใช้บริการของผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น รวมถึงผู้ป่วยในประเทศเองนะคะ ก็จะกลับเข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลตามปกติ หลังจากที่ช่วงโควิด-19 เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดเสี่ยงของการรับเชื้อนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะใน กลุ่มหุ้นที่คาดว่าจะเป็น underperform นะคะ หากมีวัคซีนโควิด-19 เกิดขึ้นสำเร็จเนี่ย เพราะเหตุใดเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันค่ะ หุ้นตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ STGT นะคะ ของในกลุ่ม Personal Product เนี่ย เหตุผลเนี่ยก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก บวก 150% เลยก็ว่าได้ จากความต้องการของถุงมือยางล้นตลาด ซึ่งอาจจะทำให้ STGT เนี่ยต้องเผชิญกับแรงขายทำกำไรนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นหุ้น STA เจ้าตัว STA ตัวนี้เนี่ยได้รับผลจากเรื่องของการค้นพบวัคซีน ก็เพราะว่า จะกระทบต่อความต้องการถุงมือยางของ STGT ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ STA โดยการค้นพบวัคซีนนี้นะคะ อาจจะทำให้ราคาแล้วก็ความต้องการของถุงมือยางลดลงนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเป็นหุ้น Delta นะคะ เจ้าตัว Delta เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูง หลังจากได้รับปัจจัยจากอุปกรณ์ที่ใช้นะคะในการ work from home ต่างๆนะคะ ซึ่งหลังจากที่วัคซีนสำเร็จเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เรียกได้ว่ารูปแบบการทำงานเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นปกตินั่นเอง ทำให้สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการ work from home ต่างๆ น่าจะมีแนวโน้มที่ลดลง รวมถึงมีโอกาสเจอแรงขายทำกำไรได้เช่นกัน และตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเมกะนะคะ ตัวนี้นะคะได้รับผลกระทบอย่างไร ก็เนื่องจากว่าราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นจากความต้องการบริโภควิตามินที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เพื่อเสริมสร้างอิมมูนต่างๆ รวมไปถึงผู้บริโภคเนี่ยมีการสต็อกวิตามินไว้เพื่อรองรับสถานการณ์ของโควิด-19 ที่ระบาดรุนแรง ด้านของ Distribution Business นะคะ มีรายได้ที่เรียกได้ว่าสูงขึ้นกว่าปกติจากความต้องการสต็อกของสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศเมียนมาเองด้วยนะคะ ในช่วงของโควิด -19 ที่ผ่านมา ทั้งนี้เราเนี่ยก็ประเมินว่าหากวัคซีนโควิด -19 ประสบความสำเร็จ demand ก็จะกลับสู่ระดับที่เรียกได้ว่าเป็นปกตินั่นเอง รวมไปถึง brand Business แล้วก็ Distribution Business เนี่ยจะเกิดแรงเทขายทำกำไรนะคะในระยะสั้น แต่ในระยะยาวเนี่ยเรามองว่าเจ้าตัวโควิด -19 เนี่ยจะทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเองเนี่ยเปลี่ยนไป โดยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น เรียกได้ว่ากลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยน่าจะมีฐานลูกค้าที่เกิดขึ้น รวมถึงมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่เรียกได้ว่ากระโดดเข้ามาในส่วนของการเริ่มบริโภควิตามินนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นเหตุผลแล้วก็ที่มาที่ไปของทำไมถึงมีการจัดกลุ่มหุ้นที่เป็น outperform แล้วก็ underperform ในเซตนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นว่าอย่างไร จริงหรือไม่หรือว่าขัดแย้งยังไงนะคะ สามารถเช่นเคยคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันอันจะเกิดสังคมของนักลงทุนคุณภาพในช่องของ Money Hero นั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.efinancethai.com นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ